ลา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  ลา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  อืมอืมอืม อืม อ๋อ อ่า ฮัลโหล เออ อ๋อ แพนด้าเหรอคะ อืมแล้วไม่โทรไปวันเดียวโทรตามกันเลยเนาะอืม อ๋อใช่ใช่ใช่ เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยนะพจมานอะ ไม่ได้สั่งอะไรนะไม่ได้อยู่บ้านด้วยเมื่อวานเนาะเมื่อวานน่ะ พจมานน่ะไปตามหาชายกลางอะที่นู่นน่ะรู้ไหมเขาพระสุเมรุอือใช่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 อุ้ยปีนใช่ไหมเหนื่อยมากเลยอะอืมโอ้โหทั้งชันทั้งสูงพันกว่าขั้นน่ะพจมานเนี่ยนะโอ้โห ต้องใช้กำถุงกำยานของหม่อมแม่ไปด้วยนะเพราะว่าพอดีอะหม่อมแม่อะตอนครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นะท่านก็ให้ ถุงกำยานมาป้องกันเพศภัยใช่ไหม อืมเสร็จแล้วก็โอ้ยเดินขึ้นไปเชื่อไหมลิงอะเยอะมากเลยอืม ใช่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  มันมองหน้าพจมานนะมองหน้าแบบแหมมันจะสมเพศพจมานหรือเปล่าไม่แน่ใจอะเนาะ อืมันมองแล้วก็มันก็สะกิดกันนะมามองแบบว่าอุ๊ยอีแก่เนี่ยเดินขึ้นมาทำไมคนเดียวอะไรประมาณนี้อะเนาะแต่ว่าพจมานน่ะรู้ทันมันนะเพราะว่าอะไรอะพจมานก็เป็นเชื้อสายมันนั่นแหละใช่ไหมอือใช่ๆๆๆโอ๊ยเพื่อความรักอะพจมานยอมขึ้นไปได้อะเนาะเออเหนื่อยมากเลยตอนขึ้นไปได้ครึ่งเดียวอะนะ พจมานเห็นคนเดินลงมานะ4-5คนเสร็จแล้วนะรู้ไหมเขาว่าไงกันไหมเขาพูดภาษาใต้กันเนาะพจมานก็รู้เรื่องสิใช่ทำไมพจมานไม่รู้เพราะพจมานอยู่มาตั้งเป็นจะ20 ปีแล้วอะอืมใช่เขาพูดแบบทำนองว่าอุ๊ยคนเนี้ยทั้งอ้วนทั้งแก่เนาะเออแล้วมาเดินคนเดียวเออเขาพูดอย่างงี้เลยนะใช่ๆๆๆพจมานได้ยินแล้วพจมานก็ทำเฉยนะก็นั่งก้มหน้าอยู่เนาะเออแล้วเสร็จแล้วเขาก็ถาม พอพจมานยืนขึ้นนะเขาก็ถามว่ามาคนเดียวเหรอคะอืม พจมานก็บอกว่าใช่ค่ะมาตามหาชายกลางที่อยู่บนเขาพระสุเมรุเราพูดอย่างงี้เนาะเขาก็พากันทำแสยะปากอะเออแสยะปากใส่พจมานดูสิดูๆๆๆๆโอ้โฮแพนด้าลองคิดดูนะอืมดูเขาดูผิดพจมานมากไปแล้วนะอืมทำไมเหรอคะพจมานทั้งอ้วนทั้งแก่พจมานจะปีนเขาพระสุเมรุไม่ได้เหรอใช่ไหมอืมอุ๊ยหมั่นไส้จริงเลยเออเขาพูดแล้วก็เขาหัวเราะอะ แต่เสียใจนะพจมานขึ้นได้อะภายใน1 ชั่วโมงครึ่งอะเออ ใช่พจมานไม่แคร์หรอกเพื่อความรักเนาะเราทำได้หมดนั่นแหละใช่เปล่าใช่แล้ว เดี๋ยวนี้นะเมื่อวานเนี่ยพอกลับมาพจมานเมื่อยมากพจมานน่ะไม่ได้เมื่อยขานะแต่เมื่อยแขนเพราะว่าพจมานน่ะต้องดึงตัวเองขึ้นใช่ไหมเพราะมันสูงอะ ใช่ๆๆๆแพนด้า โอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขนะอุ๊ยวิวบรรยากาศสวยงามมากเลยอะพจมานน่ะ มีความสุข ยืนเล่นเดินเอ้อระเหยเต้นแร้งเต้นกาอยู่ข้างบนนะอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งพจมานก็ลงมาอืม ใช่ก็เลยไม่ได้สั่งอาหารของแพนด้าเนาะแต่วันนี้อะเมื่อวานน่ะพจมานน่ะแวะไปตลาดนัดพจมานก็เลยซื้อมาแล้วแหละ พรุ่งนี้ดีกว่าดีไหมอะ พรุ่งนี้อะสั่งแน่นอนเลยนะอย่าโกรธกันนะคะยังไงอะกว่าพจมานจะออกจากวังตรงนี้นะแพนด้าได้ตังค์กับพจมานเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> ใช่ใช่ๆๆๆใช่ค่ะใช่อืมถูกต้องๆพจมานช่วยชาติอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะพจมานจะสั่งกับแพนด้าตลอดนั่นแหละไม่ต้องห่วงค่ะจนกว่าคุณชายจะมาถ้าคุณชายไม่มานะคะถึงเวลานะพจมานก็ต้องกลับใช่ไหมเออใช่แล้วอืมนั่นแหละๆอืมไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องห่วงเออผลไม้นี่ก็จะร่วงหูอยู่เรื่อยเลยมันหนักมากนะเนี่ยมันลูกอะไรนะเนี่ยทับทิมหรือเปล่าบักผีลาเนี่ยอืม เออเดี๋ยวยังไงนะพจมานจะสั่งเนาะแต่วันเนี้ยพจมานทำยำวุ้นเส้นแล้วอะเออไม่ว่ากันเนาะจ้ะยังไงก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลาเนาะเออยังไงพจมานต้องใช้บริการอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะคะซอยรูตันเนี่ยยินดีต้อนรับอยู่นะ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ โอเคนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะเดี๋ยวพจมานค่อยโทรหาเนาะจ้ะจ้ะๆๆสวัสดีค่ะ <sighs> อุ๊ยวันนี้นะคะ อุ๊ยๆๆๆอะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะเนี่ยวันนี้นะคะโอ้โฮวันนี้นี่บักเขียบนะเนี่ยบักเขียบ อันนี้คือบักเขียบนะคะบักเขียบอันนี้ก็คือหมากอิหยังเนาะนี่ บักทับทิมเนาะอืม โอ๊ย เลิศค่ะเลิศค่ะอลังการเหลือเกินนะคะวันนี้นะคะพจมานอลังการงานสร้างนะคะขอบอก อุ๊ยหูพจมานเนี่ยนะคะจะถ่วงไว้ถึงไหนเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจหูไม่เข้าใจหู เมื่อวานน่ะหลุดมา2ลูกแล้วอะลิงแย่งอะอืมพจมานมีผลหมากรากไม้เยอะเนาะแต่ว่าวันนี้นะพจมานน่ะทำอาหารมาแล้วก็แบบว่าคุณชายก็โทรมาบ่นอยู่ว่าพจมานน่ะตัวอ้วนใช่แล้วอ้วนทั้งแก่มิน่าล่ะเขาถึงดูผิด อืมใช่ๆไม่เป็นไรพจมานก็จะมีสูตรไดเอตของพจมานอะนะคะไม่เป็นไรค่ะเพื่อคุณชายนะพจมานก็ทำได้เนาะใช่ๆๆๆค่ะใช่อืมนั่นแหละๆเดี๋ยวพจมานจะโชว์ให้ดูนะคะมันก็คือนี่ค่ะ ยำวุ้นเส้นซึ่งไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์เลยนะคะ ก็มีเห็ดหูหนูขาวนะคะ ได้หอมใหญ่ ใส่มะเขือเทศอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ไข่ต้มค่ะ มีประโยชน์ทุกอย่างเห็นไหมคะ พจมานทำสูตรไดเอทค่ะ เพราะว่า คุณชายมาบอกว่าพจมานอ่ะอ้วน แก่แล้วยังอ้วนอีก อุ้ยรับไม่ได้เลยจริงไหม เพราะฉะนั้นนะ พจมานเนี่ยจะมาทำสูตรไดเอทนะคะ ไดเอทจริงๆนะคะ เพราะว่า เพื่อความรักทำได้ทุกอย่างนะคะ อุ้ยเปรี้ยวปาก เปรี้ยวไหมคะ เอามา เอามา อุ้ยลืมตัดเส้นตายแล้ว มันจะโยงไปถึงประเทศไหนเนี่ย อุ้ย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 อ้าว อืม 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 ทำเองกินเองมันก็ต้องอร่อยเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ เผ็ดเปรี้ยว โอ้ล่ะ แซ่บนะค่ะ มา มายำวุ้นเส้น เร็วๆๆๆยำวุ้นเส้น <laughs> อร่อย อร่อย วุ้นเส้นมันก็เป็นแป้งเหมือนกันนะคะ ก็แทนข้าวนะ แต่ว่า พจมานขอแนะนำว่า ก็กินแต่น้อยอะนะคะ คือมันก็ไม่ใช่ว่าไหนลดน้ำหนักได้อะไรสักอย่างอะนะคะ มันก็อยู่ที่ตัวเราในการลดปริมาณอาหารใช่ไหมคะ กินในก็ช่างนะมันกินน้อยๆมันก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ จริงไหมคะ แซ่บ แซ่บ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  เอาไหมคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ พจมานไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ค่ะ แซ่บหลาย กินแต่น้อยนะคะ อย่ากินเยอะ ดีไหมคะ กินแค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็มีไข่ต้ม มีเห็ด มีมะเขือเทศ มีหอมใหญ่ มีประโยชน์หมดเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะทุกคน ทำตามสูตรพจมานดูสิคะว่า มันจะอร่อยแค่ไหนคะ อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าพจมานมีความรัก พจมานต้องดูแลตัวเองดูสิคะ หัวเหอของพจมาน วันนี้อยู่ในชุดของสีความสดใสนะคะ เพราะว่าคนมีความรักอะ สีแห่งการรอคอย แล้วก็มีความรักไปในตัวนะคะ ดีไหมคะ โอเคค่ะ พจมานก็รอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามพจมานนะคะ เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย